พี่พีคชมพู่เดี๋ยวเจ๊จะออกไปธุระข้างนอกฝากดูร้านแล้วก็ดูลูกค้าหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะเจ๊
ค่ะเจ๊
อ๋อถ้ามีของมาก็เอาขึ้นเติมให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะเดี๋ยวไม่ทันขาย
ค่ะเจ๊
ค่ะเจ๊
พี่พีคทำอะไรอ่ะ เจ๊ไม่อยู่จะทำทำไมมานั่งพักเนี่ย
ไม่หรอกพี่อยากทำให้มันเรียบร้อย
ก็ตามใจ
ส่งของครับ
เอาวางไว้ตรงนั้นละค่ะ
ชมพู่ครีมซองหมดตั้งหลายตัวเลยนะทำไมไม่เอามาเติม
ถ้าพี่พีคขยันก็เติมให้หน่อยสิ
แต่ล็อกนี้หนูเป็นคนรับผิดชอบนะ
ใครรับผิดชอบก็ช่าง ถ้ามีน้ำใจก็เติมให้หน่อยสิ
เอ้าของมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่เอาไปเติมชมพู่เดี๋ยวเจ๊มาเจ๊ก็ว่าทำงานไม่เรียบร้อย
กำลังเลือกกระเป๋าอยู่อย่ากวนได้ไหม
โห กันแดดตัวเคลียร์โน้ตออกใหม่เหรอเนี่ย
น้องครับ เอากันแดดตัวเคลียร์โน้ตซองหนึ่งครับ
กันแดดตัวเคลียร์โนตไม่มีหรอกพี่ มีแต่กันแดดหน้า
เอา
กันแดดตัวเคลียร์โน้ตจะไม่มีได้ยังไงชมพู่เจ๊เพิ่งสั่งมานะ
เจ๊ฝันหรือเปล่าเขาเจ๊สั่งมาหนูก็ต้องเห็นสิ
นี่ไง
ไหนคะ
ก็นี่ไง ล็อกเนี้ยหนูเป็นคนรับผิดชอบแต่ของมาหนูไม่รู้แสดงว่าหนูไม่ได้เป็นคนเติมแล้วใครเอามาเติมและหนูทำอะไรอยู่
ก็หนูนี่แหละค่ะ เอามาเติมของมาตั้งเยอะใครจะจำได้
สรุปมีไหมแม่ค้า
มีค่ะลูกค้ามีค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ
มีลูกน้องแบบนี้ระวังร้านเจ๊งนะเจ๊